โป้ดวงสั่นคือ
สวัสดีครับมาพบกันอีกเรื่องเก่านะครับกับผมบาวเปียวิถีอีสานมื้อนี้สิพามาหาปักเบ็ดกันนะครับ ปักเบ็ดโดยเหยื่อฮวกนะครับน้ำตักน้ำลำห้วยครับแต่ว่าน้ำก็ค่อนข้างจะแห้ง น้ำแห้งให้เติบนะครับขาดว่างแต่ยางในลำห้วยได้นะ เบ็ดมื้อนี้มีมาห้าสิบหลังครับกับฮวก ซื้อฮวกมาห้าสิบบาทจะมีผลงานให้ได้เบิ่งซ้ำใดฮะติดตามรับชมกันเลยครับ ตามไปเลย
โอ้บ่ได้เนี่ยตักมันนั่นวะ
มาแล้วครับหลังแรก
อยู่ขึ้นมาเลย
มาแล้วครับหลังแรกครับปลาหยังครับรุ่นกัน ปลาอะไรโอ้ยปลาดุกครับยกเลย โอ้ตัวงามครับใส่สวยเลยนี่ แน่นอนครับ มาแล้วหนึ่งตัว รถมาพักเยียงไงเด้อมันจะเทกถิ่มเขา เหยื่อห่วงทำงานครับ จับท่านฝ่าจับไก่มันเลย โอ้ปลาดุกใส่สวยยังครับ เหยื่อหวกนะครับตัวอ้วนทำไหมโอ้แน่นอนครับอ้วนตึ๊บเลย เหยื่อหวกทำงานตัวแรกครับ อันนี้ย้ำช่วงนี้มีอยู่นี่อยู่สามหลังนะครับเบ็ด โอเคครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อ มาแล้วแต้มแรก มันมานมันมาน
เราต้องได้
ครับมาอีกแล้วครับตัวหนึ่งอ่ะ ครับ
โอ้มันยังไปขึ้นหลายตัวอยู่เกือบเกือบเบิดยังเอาขึ้นเลยซ้ำ
ดินยุบๆอยู่หน่อยครับหลังนี้ถือนะครับเด้อเบิ่งเอาครับนะ โอ้ดินแรงแล้วครับคนเขาไปไกลดินแห้งแล้ว มาขึ้นมาขึ้นมา ปลาดุกครับผลประกอบการเป็นปลาดุก โอ้ใส่สวยว่ะแต่ละตัวไม่ได้ใส่สวยนะครับปลานี่ฮะ เทียบแขนครับ เทียบแขนเป็นใหญ่เติบพอสมควรนะครับ ทำแขนกิ้วหุ่นละ หางแยงไงเลย ตัวที่สองนะครับโอ้ยแมงใหม่เขาหู เดี๋ยวให้เพิ่นเยอะๆกันน้ำพ่น ให้เพิ่นเอาเนื้อใส่ก่อน
โอ้ตัวงามอยู่เว้ย
ใส่สวยครับใส่สวยสองเหรอครับ ผลประกอบการเป็นสองตัวแล้วเด้ออู้แมงใหม่ก็ลายว่ะ เหยื่อที่ใส่นะครับเนาะเป็นเหยื่ออิฮวกนี่แหละ
เนี่ยทีมเกือบเบิด
เนี่ยทีมกระเบิดถึงหันเพิ่งก็มีหวกอยู่
เกือบเบิดแท้ได้เหลือบ่พอสิบโตเลย
ไปโอเคครับไปกันต่อเนาะ มาอีกแล้วครับหลังนึงครับ
เหมือนเดิม
ปลาอะไร ครับยุบยุบยุบเลย ถอดมา โอ้ดุกอีกแล้วครับ ใส่สวยอีกแล้ว ยังไง พอได้ปลาดุกครับรอบนี้ยังมันฝอปลาคอนะครับเนาะ ปลาดุกใหญ่เปลี่ยนเยอะแล้วนั่นนี่เลย
บ่ยังอยู่
โอ้ยังอยู่
รุ่นเดียวเว้ยป้าเนาะ
เนาะ ใส่สวยนะครับเด้อตัวที่สามของทริปนี้แล้วนะครับเนี่ย
ป้านี่รุ่นเดียวเถอะ
ใส่สวยๆครับ
เออ เกตแต่มันขึ้นหน้าพี่กายได้ป่า
ตัวที่สามแล้ว แล้วก็รุดไปเห็นห้อยรุดไปสองตัวเลยครับ
ยังอีกยังวะ
เห็นห้อยรองรอยการรุดไปสองตัว ก็น่าจะเป็นปลาดุกนะครับรุด แล้วสามแต้มครับ เนี่ยก็สั่งอันนี้หักตัวนี้ ใหม่มันหัก เอาปลดปลาแล้วก็ปักเหยื่อครับลงต่อ โอเคครับไปลุ้นกันต่อนะครับอีกตัวหนึ่ง
พอเลยที่นี่
หลังนี้ก็ถือครับนะ
ปลาพลอยปลาพลอย
มาฟังอยู่
เออตัวย่ามเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปหันรถเอาขึ้นมาก่อน ให้คุณเลยบ่ เดี๋ยวตามไป พี่ไอเบสเขาอยู่นี่เขาไม่ได้ใส่บ่
บ่ได้ใส่
เนาะ
ใส่ง่าย
ไปครับเพราะว่าเอาปลาขึ้นนั่งนี่นะครับเนาะเหนียวยางมันก็ สองหลังถอนนะครับเนาะถอนมาเลยเฮ้ย อะไรตัวนี้คอ มาแล้วครับ สองตัวสอนครับ ปลาคอกับปลากระสงกระสงใส่สวยครับ สองหลังซ้อนครับตรงนี้
ล้างใส่น้ำ
ข่อยว่าข่อยใส่ตัว
นี่ก็บ่เห็นเบ็ด
หาดีๆบ้าง ใส่ไหม ข่อยว่าข่อยสาไม่ใส่บุญไหนข่อยเลยใส่ฟังเข้ายื่นนี่นะ
ก็กับพวกเราก็ยังต้องใส่นั่นนี่
ใส่ แต่ว่าหันดินมันโลมแห้งในหันนั่น ปลาช่อนก็มาแล้วครับ ตัวที่ แต้มที่สี่แต้มที่ห้านะครับอันนี้ ปลาช่อนกับปลากระสงตามมามีมียาเปลี่ยนบ่
บ่
เอาแป๊บนึง เดี๋ยวเอาทางยามาเปลี่ยนเลย สองตัว นะครับ เห็นว่ามีอีกหลังหนึ่งนี่ เป็นปลาอะไรปวดที่ไหนไปขึ้นมา โอ้ ดึงขั้นเบ็ดครับครับตัวนี้ ดึงครับ ยุบยุบยุบเลย อะไรมาลุ้นสิ ช่อนบ่
ปรุครับปรุ
โอ้ปลาดุกปลาดุกใช้สวยอีกแล้วครับขึ้นพูดเลย
อู้ใหญ่กว่าหมูแล้วตัวนี้
โอ้ครับพี่น้องเมืองใส่ครับ
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู
เอาแขนเทียบกันได้นะรุ่นนี้ <laughs> แต่ละใส่ครับพี่น้องโอ้ตาอ่อนซ่อนครับเนาะ
โอ้ นี่แล้ว ภาษาภาษาของบัวว่ะสักรุ่นหนึ่ง
ตาอ่อนซ่อนครับครับแต้มที่
อู้อู้
ปากมือหมดละ
หักเลยต่อหันกรีดมือเจ้าของ
แต้มที่ห้านะครับเนาะ โอ้ยโมแมนไหม
แต่ที่หก
แต้มที่หกคุณเนาะ เพราะหาก็เมื่อกี้ละ อันนี้เป็นแต้มที่หก ข้างในมีหลายหลังเนี่ยพ่น มีบ่ ฮึ เอาไม่ใช่
มันบาดมือเขา
ตัวป้ายคือตัวเงามัน
ตัวเหงา
เออว่าเป็นยังคนเงา ขันป้ายจะอันตราย ข้าหมุนไม่ผุนเลยเนาะ
อืม
อ่า ผลประกอบการครับวันนี้ หกตัวนะครับ กับปลาดุกสี่ตัวครับปลาคอตัวหนึ่งแล้วก็กระสงตัวหนึ่ง มีแต่ใส่ไงนะครับนะปลาโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โอเคครับ จบทริปพอกันไหมทริปหน้าครับผม